ตามรอยเท้าพ่อในชุมชนเศรษฐกิจชุมชนต้นแบบจังหวัดอุดรธานีวันนี้ จะพาไปดูบรรยากาศแวดล้อมไปด้วยกิจกรรม ซึ่งเกิดจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตรอบด้าน ของชาวชุมชนบ้านถ่อนนาลับ หมู่ที่ 1 ในอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการตามรอยเท้าพ่อที่ประสบความสำเร็จ และนำมาซึ่งความภาคภูมิใจของชุมชนชาวอีสานแห่งนี้
ที่ไปที่มานะครับคือถ่อนนาลับนะครับเริ่มต้นวิถีชีวิตนะครับก็คือเป็นส่วนมากทำการเกษตรประเภทข้าวนะครับส่วนมากต่อมาก็มีอ้อยมันสำปะหลังนะครับเป็นอาชีพเสริม
จุดเด่นของบ้านนี้ก็คือหนึ่งผู้นำ แล้วก็เรื่องชนเผ่าของภูไทยที่มีความสมัครสมานสามัคคีและค่อนข้างเชื่อผู้นำพอเราให้ความคิดอย่างนี้ปุ๊บทางหมู่บ้านเองเขาก็เอาความคิดจากเจ้าที่ชุมชนเนี่ยเช่นเรื่องปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาสามารถที่จะดูว่าวันหนึ่งน้ำมันออกจากบ้านเขาไปกี่ลิตรเดือนหนึ่งเท่าไหร่ปีหนึ่งเท่าไหร่มันมาคิดเป็นเงินแล้วมันหลายล้านบาทก็เลยมีความคิดว่าแล้วเราจะเป็นเจ้าของเองได้ไหม
ด้วยความรักในครอบครัวและความสามัคคีของชาวชุมชนทำให้กิจกรรมทั้งด้านการเกษตรและกลุ่มอาชีพต่างๆที่เกิดขึ้นมีการต่อยอดอย่างเป็นรูปธรรมช่วยสร้างเสริมรายได้และลดรายจ่ายให้กับทุกครัวเรือน
อำเภอบ้านดุงได้คัดเลือกบ้านถ่อนนาลับหมู่ที่ 1 เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปี 2552 นะครับเราก็จะมีการคัดเลือกครัวเรือนตัวอย่างนะครับ30 ครัวเรือน เพื่อเข้าร่วมการฝึกอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คือเราใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็คือมีอยู่3ระดับนะครับระดับแรกก็คือการพึ่งตนเองเป็นหลักระดับที่2ก็คือพึ่งพาซึ่งกันและกัน ระดับที่3ก็เป็นเครือข่าย เมื่อ ชุมชนเรา อยู่ร่วมกันพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ คนไปทำงานต่างจังหวัดก็ไม่ใช่ว่า จะรวยขึ้นเนาะบางทีก็หนี้สินก็กลับมาบ้านนะครับก็ไม่มีอะไรทำเนาะนะครับทางชุมชนก็มีกองทุนหนึ่งนะครับเพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือคนที่ล้มเหลวนะครับมาก่อนนะครับ
ในตอนหน้ามาติดตามกันต่อนะคะกับกิจกรรมของชาวบ้านถ่อนนาลับชุมชนชาวอีสานอันมีแบบแผนบนความพอเพียงแห่งนี้ค่ะ